หม้องนี้หม้องหนึ่ง เอาต่างคนต่างหลบหลุม ตรงนี้แหละ หม้องนี้ยังไคเดะนี่ถนนดี จอดซะก่อน คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละเดี๋ยว สิตกน้ำ หน้าพระไทยนี่ก็ท่วม มื้อนี้ก็ท่วมอีกแล้ว น้ำท่วม เบิ่ง ท่วมเป็นระยะระยะเด้อนี่ บ่ทันลง ตรงนี้แหละ หม้องนี้ยังไคเดะนี่ถนนดี ส่ำนี้ล่ะจ้า เดี๋ยวสิฟ้าวปั่นไปพู้นทางพู้นก็ท่วม หม้องนี้หม้องหนึ่ง เอาต่างคนต่างหลบหลุม ตรงนี้แหละ หม้องนี้ยังไคเดะนี่ถนนดี โอ้ ฝน ดีคักดีแน่ ฝน ดีคักดีแน่ หม้องนี้หม้องหนึ่ง เอาต่างคนต่างหลบหลุม หม้องนี้แฮ่งหลุมหลายซะล่ะ เอา ข้อยก็สิค่อยไปแหละ แหน่ แต่ว่ามื้อวันยามกลางวันน่ะร้อนเนาะ ยามกลางวันน่ะร้อนเพิ่นมาตกยามมื้อแลงยามมื้อคืน จอดซะก่อน คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละเดี๋ยว สิตกน้ำ หน้าพระไทย ถนนดียังไคอยู่ ถูกหม้องบ่ดีติล่ะ โอ้ จักรยานข้อยนี่ล่ะเด้อมื้อนี้ ลุยน้ำทุกมื้อหลาย นี่แสดงว่าลง ส่ำนี้ล่ะจ้า เดี๋ยวสิฟ้าวปั่นไป พู้นทางพู้นก็ท่วม นี่ก็ท่วม มื้อนี้ก็ท่วมอีกแล้ว น้ำท่วม เบิ่ง ท่วมเป็นระยะระยะนี่ล่ะ ถ่ายให้เบิ่งมันลำบากพู้นน่ะน้ำท่วม ไปทางใดล่ะหมู่เจ้าว่าก็ต้องขึ้นโนนพี้ล่ะนี่ นี่ก็ท่วม มื้อนี้ก็ท่วมอีกแล้ว น้ำท่วม เบิ่ง ท่วมเป็นระยะระยะนี่ก็ท่วม มื้อนี้ก็ท่วมอีกแล้ว น้ำท่วม เบิ่ง ท่วมเป็นระยะระยะ ส่ำนี้ล่ะจ้า เดี๋ยวสิฟ้าวปั่นไป พู้นทางพู้นก็ท่วม นี่ล่ะ ถ่ายให้เบิ่งมันลำบากพู้นน่ะน้ำท่วม ไปทางใดล่ะหมู่เจ้าว่าก็ต้องขึ้นโนนพี้ล่ะนี่ ถนนดียังไคอยู่ ถูกหม้องบ่ดีติล่ะ โอ้ ฝนตกเมื่อคืนนี่เบิ่งน้ำท่วมทาง พี่น้องเอ้ย เมื่อวาน น่าเที่ยวซุมื้อก็ยังบ่รู้เดะหม้องใดหลุมหม้องใดบ่พี่น้องเอ้ย เออ ฝน ดีคักดีแน่ ถนนดียังไคอยู่ ถูกหม้องบ่ดีติล่ะ โอ้ เออ ผ้าไทย ลบขึ้นเนินขึ้นโคกไป ตรงนี้แหละ หม้องนี้ยังไคเดะนี่ถนนดี อืม เออ ผ้าไทยนี่แฮ่งหลุมหลายหม้องนี้ อืม ดีอยู่ ตรงนี้มันบ่ท่วม สุดแล้วอีกแล้ว เนี่ยหม้องน้ำฝนตกเมื่อคืนนี่เบิ่งน้ำท่วมทาง พี่น้องเอ้ย เมื่อวานโอ้ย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  โอ้หลุมหลาย ต่างคนต่างหลบหลุม ฝน ดีคักดีแน่โอ้ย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  โอ้หลุมหลาย ต่างคนต่างหลบหลุม พวกนี้แหละ หม้องนี้ยังไคเดะนี่ถนนดี อืม ผ้าไทยนี่แฮ่งหลุมหลายหม้องนี้ อืม ดีอยู่ ตรงนี้มันบ่ท่วม แนวถนนมันบ่แห้งจักเทื่อมันก็หลุมลึกลงลึกลงตั่วเนาะ อีกหม้องนี้อีกหม้องหนึ่งแค่นี้ บ่ทันลง ส่ำนี้ล่ะจ้า เดี๋ยวสิฟ้าวปั่นไปพู้นทางพู้นก็ท่วม ขนาดเที่ยวซุมื้อก็ยังบ่รู้เดะหม้องใดหลุมหม้องใดบ่พี่น้องเอ้ย เออ หม้องนี้หม้องหนึ่ง เอาต่างคนต่างหลบหลุม ฝนตกเมื่อคืนนี่เบิ่งน้ำท่วมทาง พี่น้องเอ้ย เมื่อวาน ถนนดียังไคอยู่ถูกหม้องบ่ดีติล่ะ ถนนดียังไคอยู่ถูกหม้องบ่ดีติล่ะ หลุมหลาย ตรงหน้าผา สุดแล้วอีกแล้ว เนี่ยหม้องหน้าฝนตกเมื่อคืนนี่เบิ่งน้ำท่วมทาง พี่น้องเอ้ย เมื่อวาน แนวถนนมันบ่แห้งจักเทื่อมันก็หลุมลึกลงลึกลงตั่วเนาะ อีกหม้องนี้อีกหม้องหนึ่งนี่ก็ท่วม มื้อนี้ก็ท่วมอีกแล้ว น้ำท่วม เบิ่ง ท่วมเป็นระยะระยะเดะ ลำบากตรงนี้ล่ะ แต่ก็ดีอย่างนี่ล่ะมันขุดหม้องนี้ท่วมบัดนี้แบบเมื่อวานนี้เลย ฝนตกเมื่อคืนนี่เบิ่งน้ำท่วมทาง พี่น้องเอ้ย เมื่อวานโอ้ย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  โอ้หลุมหลาย ต่างคนต่างหลบหลุม แหน่ แต่ว่ามื้อเว็นยามกลางเว็นน่ะร้อนเนาะ ยามกลางเว็นน่ะร้อนเพิ่นมาตกยามมื้อแลงยามมื้อคืน ยามถนนมันบ่แห้งจักเทื่อมันก็หลุมลึกลงลึกลงตั่วเนาะ อีกหม้องนี้อีกหม้องหนึ่งค่ะไทย ลบขึ้นเนินขึ้นโคกไป หม้องนี้หม้องหนึ่ง เอาต่างคนต่างหลบหลุม บากตรงนี้ล่ะ แต่ก็ดีอย่างนี่ล่ะมันขุดหม้องนี้ท่วมบัดนี้แบบเมื่อวานนี้เลย นี่ล่ะ ถ่ายให้เบิ่งมันลำบากพู้นน่ะน้ำท่วม ไปทางใดล่ะหมู่เจ้าว่าก็ต้องขึ้นโนนพี้ล่ะนี่ ตรงนี้แหล้ว หม้องนี้ยังไคเดะนี่ถนนดี อืม บากตรงนี้ล่ะ แต่ก็ดีอย่างนี่ล่ะมันขุดหม้องนี้ท่วมบัดนี้แบบเมื่อวาน